ครับและตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการบวงสรวงละครฟอร์มยักษ์เรื่องขุนศึกนะครับของค่าย
ค่ะ
TVC ในโอกาสครบรอบ 20 ปีของค่ายจัดขึ้นที่ช่อง 3 หนองแขมนะครับเรามีบรรยากาศสดๆนะครับคุณสายฝนชีช้างตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับคุณสายฝนครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแหม่มคุณจ้อคะอย่าเพิ่งแปลกใจกับชุดของดิฉันนะคะ เพราะว่าชุดที่เห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นชุดที่ใช้ในการแสดงละครเรื่องขุนศึกค่ะ ละครฟอร์มยักษ์เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีของค่าย TVC นะคะค่ายผลิตละครชื่อดังค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการบวงสรวงเสร็จสิ้นกันไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ ที่ช่อง 3 หนองแขมบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวค่ะ โดยพิธีนะคะก็ใช้ฤกษ์ดีเวลา 9 โมงค่ะ ได้นักแสดงนำนะคะ ซึ่งแต่งหน้าทำผมในชุดพีเรียดค่ะ ตามบทเลยนะคะมาร่วมบวงสรวงกันอย่างคับคั่งนะคะนำโดยหนุ่มอั้มอธิชาติค่ะ ซึ่งรับบทเป็นเสมานักดาบฝีมือดีค่ะ ที่มีสาวๆทั้งมารุมหลงรักแล้วก็ไปหลงรักเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวพลอยเฌอมาลย์ เบ็นซ์พรชิตา โดนัทมนัสนันน้องจุ๊กจิ๊กดาราใหม่ค่ะ หนุ่มตุ้ยเกียรติกมลนะคะน็อตวรฤทธิ์อูธนากร แล้วก็หนุ่มโกโกศินทร์มากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยมีกองทัพสื่อมวลชนนะคะ ตบเท้ากันมาทำข่าวการบวงสรวง แล้วก็สัมภาษณ์นักแสดงกันอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งพี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะ ในฐานะผู้จัดก็บอกว่าทุ่มให้กับเรื่องนี้เต็มที่ค่ะ
ศึกเนี่ยพี่สมรักแนะนำมาว่าเรื่องนี้สนุกพี่ไปอ่านแล้วพี่ก็ชอบด้วยชื่อด้วยชื่อมันแบบเข้มแข็งแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ด้วยเรื่องเนี่ยมันเป็นรักระหว่างรบแล้วมันอลังการมากอะทำยากมากพี่ว่าน่าจะ50-60 ล้านมั้งน่าจะประมาณนี้นะฮะก็อยากจะให้ทันในปีนี้แต่ถ้าสมมติว่าไม่ทันจริงๆปีที่21ก็ดี
ก็คือเนื่องด้วยเป็น20 ปีทีวีซีนะครับแล้วก็ 41 ปีช่อง 3 ทางทีวีซีแล้วก็ช่อง 3 ก็เลยอยากจะสร้างละครที่ให้ทราบถึงประวัติศาสตร์ของไทย อย่างเช่นเรื่องเสมาก็เป็นเรื่องราวในอดีตในสมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีทั้งประวัติศาสตร์ความเป็นมาของไทยในสมัยก่อน รวมถึงความรัก <coughs> ระหว่างตัวละคร 2 ตัวในสมัยก่อนด้วยครับ
ก็กำลังมาเรียกว่าลองเสื้อผ้าเพิ่มเติมเครื่องแต่งกายเพิ่มเติมนะคะ และที่กำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเติมรอยสักนะคะของนี่ค่ะอย่างที่เห็นอยู่นะคะหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลนะคะ แล้วก็มี คอสตูมเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อความสมจริงในการแสดงละครมากขึ้นค่ะ โดยละครเรื่องขุนศึกนะคะ ก็จะเปิดกล้องในวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ค่ะพี่ปิ่นก็บอกว่าตั้งใจจะให้ดูกันภายในปีนี้ค่ะ คุณแหม่มคุณจ้อค่ะ
ครับคุณสายฝนจะเข้าฉากไหนหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ขอมาชมสังเกตการณ์ก่อนค่ะ
สวยนะครับแหมชุดนี้สวยมากครับ
ค่ะ ค่ะฝากยินดีกับพี่ปิ่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับนี่สดจากช่อง
ค่ะ
3 หนองแขมนะครับโดยคุณสายฝนนะครับ
ค่ะ ใช่เมื่อกี้เห็นคุณตุ้ยใช่ไหมคะกำลังสักลายลายอยู่นะคะ
เขามีอยู่หน่อยหนึ่งแล้วนะที่แขนนะ
ค่ะเขาบอกว่านักแสดงชายจากเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องไปออกกำลังกายเพราะว่าถอดเสื้อกันทั้งเรื่องจะได้เห็นกล้ามเยอะๆหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ